สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของชินหนานในตอนที่ หกร้อยสี่สิบห้า นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย อะไรกันทำตัวหน้าไม่อายนักศิษย์ของเจ้าฝีมืออ่อนด้อยเองแล้วเจ้าวางแผนที่จะแก้แค้นอย่างนั้นเหรอ นี่มันเจตจำนงของอมตะพิภพผู้อาวุโสคนใดกัน นี่คือเสียงของผู้อาวุโสอมตะโลกใต้อย่างนั้นเหรอ สหายจอมยุทธทั้งสองนี่ควรจะเป็นการต่อสู้ของผู้ซึ่งจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะการที่เรามีส่วนร่วมนั้นไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่หรอกนะเราไม่ควรแทรกแซงการต่อสู้ในครั้งนี้ และถ้าเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่อสาธารณชนคนทั้งโลกจะหัวเราะเยาะเอาได้เนาะ หัวเราะเยาะอย่างนั้นเหรอตาเฒ่าหัวโล้นข้าหมดความอดทนแล้วเรามาเปิดสงครามกันเลยจะดีกว่า ถ้าอย่างนั้นก็มาสู้กันเลย จอมยุทธทั้งหลายทำไมพวกเจ้าไม่ให้สิทธิ์ของพวกเจ้าต่อสู้กันในโลกใบเล็กหยินหยางเมื่อเปิดตัวลงเล่าเพื่อเห็นแก่หน้าสำนักอมตะวังมังกรได้โปรดแสดงความเคารพต่อข้าและอยู่ในความสงบด้วย ดูเหมือนว่าเสียงเมื่อครู่นี้จะคือผู้ปกครองไร้เทียมทานจากสำนักอมตะวังมังกรสินะ ผู้ปกครองไร้เทียมทานจากสำนักอมตะวังมังกรอย่างนั้นเหรอช่างมารบกวนการเล่นหมากรุกของข้าสิจริง ผู้ใดจะไปคาดคิดว่าจะมีผู้ปกครองไร้เทียมทานยังคงรักษากฎเอาไว้ในยามที่พื้นที่อมตะโบราณกำลังจะเปิดออกเช่นนี้ดูเหมือนว่าโลกใบเล็กหยินหยางจะดึงดูดจอมยุทธมากมายมาเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าสำนักอมตะวังมังกรจะเปิดวางการเดิมพันในไม่ช้านี้แล้วถึงเวลานั้นเราก็จะรู้ว่าจะมีอัจฉริยะไร้ผู้ได้เปรียบกี่คนเข้าร่วม หลินชิงโป นั่นมันหลินชิงโปอย่างนั้นเหรอทำไมเขาถึงมาที่นี่ด้วยล่ะ ทำไมกันเขายังไม่ก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะอีกอย่างนั้นเหรอ กูเจิ้นอี้ก็มาด้วยอย่างนั้นเหรอหลินชิงโปผู้นี้เป็นคนของนิกายจีเชิงอย่างนั้นเหรอ พี่ฉินหนานไม่เพียงแต่หลินชิงโปผู้นี้จะเป็นศิษย์หลักอันดับหนึ่งของนิกายจีเชิงเขายังเป็นหนึ่งในเจ็ดผู้มีชื่อเสียงแห่งฟ้าดินพลังวรยุทธ์ของเขานับว่าน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง อะไรคือเจ็ดผู้มีชื่อเสียงแห่งฟ้าดินเหรอ นี่เจ้าไม่รู้จักเจ็ดผู้มีชื่อเสียงแห่งฟ้าดินอย่างนั้นเหรอเจ้าไปอยู่ไหนมากันเนี่ย เหมือนว่าข้าจะอยากกินนกย่างอยู่นะ ฮ่าฮ่าคนที่ไม่รู้เจ็ดผู้มีชื่อเสียงแห่งฟ้าดินนั้นไม่แปลกหรอกข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ฮ่าฮ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้าจะเป็นคนอธิบายเองว่าเจ็ดผู้มีชื่อเสียงแห่งฟ้าดินคืออะไร เจ็ดผู้มีชื่อเสียงแห่งฟ้าดินเป็นสิ่งที่ถูกกล่าวขานกันอย่างแพร่หลายในบรรดาเหล่าจอมยุทธผู้คนทั้งเจ็ดนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นศิษย์หลักอันดับหนึ่งของมหาอำนาจระบบเต๋าพวกเขาได้ฝึกฝนเค้าโครงทั่วไปของการแสวงเต๋าแล้วได้สำเร็จขอบเขตขั้นต้นของขอบเขตเต๋า เหล่าจอมยุทธจำนวนมากต่างเชื่อว่าอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดควรจะเป็นหนึ่งในพวกเขาอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตาม อีกหกคนที่เหลือก็น่าจะบรรลุขอบเขตอมตะไปแล้ว หลินชิงโปเจ้ากล้าเรียกตัวเองว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดผู้มีชื่อเสียงแห่งฟ้าดินด้วยพลังวรยุทธ์อันอ่อนด้อยของเจ้าแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ หลินชิงโปข้าต้องขอเอ่ยอะไรสักหน่อย ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ชอบชิวชิงเหลียน แต่ว่าข้าก็เห็นด้วยกับคำพูดของชิวชิงเหลียนในยามนี้ ถ้าหากพวกเจ้าสองคนข้องใจในความแข็งแกร่งของข้า ข้าเต็มใจอย่างยิ่งที่จะพิสูจน์กับพวกเจ้าก่อนที่จะเข้าสู่โลกใบเล็กยินหยางด้วยซ้ำ ช่างเป็นจิตสังหารที่ดุดันเสียจริง เทพเจ้าแห่งความโชคร้ายชินหนานอย่างนั้นเหรอ หา เจ้าคือ พอดีว่าผู้อาวุโสหลงต้องการหัวของเจ้า โปรดอย่าได้ตำหนิข้าเมื่อเข้าสู่โลกใบเล็กหยิงหยาง หัวของเจ้าข้าขอรับไว้ก็แล้วกัน พวกเราไปกันเถอะ ผู้อาวุโสหลงอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเขาคนนี้จะเป็นคนของนิกายบรรพชนเทียนซู ชินหนานบุรุษหนุ่มผู้ที่อยู่ในชุดสีครามเมื่อคู่นี้เป็นศิษย์หลักอันดับหนึ่งของนิกายบรรพชนเทียนซูฉือเหลินเซียน กล่าวกันว่าเมื่อยามที่เขาถือกำเนิดขึ้นอมตะจำนวนนับไม่ถ้วนได้ปรากฏตัวเพื่ออวยพรให้แก่เขานับว่าโด่งดังยิ่งนัก อย่างนี้นี่เองคงจะเป็นเพราะผู้อาวุโสหลงเสวียนหลิงสินะ สหายจอมยุทธทั้งหลาย สำนักอมตะวังมังกรยินดีเป็นอย่างยิ่งที่พวกเจ้าได้มารวมตัวกันในครั้งนี้หลังจากพื้นที่อมตะโบราณหยิงหยางเปิดออกอย่างสมบูรณ์ ข้าเชื่อว่าสหายจอมยุทธวัยเยาว์คงจะสามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตเต๋าได้ พวกเจ้าทุกคนคงจะทราบวิถีของพวกข้าอยู่แล้ว เพื่อไม่เป็นการอ้อมค้อม ข้าจะพูดให้กระจ่างเลยก็แล้วกัน การเดิมพันจะจำแนกด้วยระดับทองขั้นสาม ระดับทองขั้นสามคืออะไรกันหรอ โดยปกติแล้วการวางเดิมพันที่จะจัดขึ้นโดยสำนักอมตะวังมังกรไม่แบ่งแยกระดับ ถ้าหากพวกเขาจัดระดับของการเดิมพัน ระดับนั้นคงจะเป็นระดับทองขั้นสาม ระดับทองขั้นหก และระดับทองขั้นเก้า ซึ่งระดับทองขั้นเก้าจะเป็นระดับสูงที่สุด ถึงแม้ว่าระดับทองขั้นสามจะเป็นระดับต่ำที่สุดก็หาได้ยากยิ่งแล้วที่จะพบเจอในยามปกติ คงมีเพียงแค่ในศึกสำเร็จอมตะครั้งแรกเท่านั้น พวกเราได้สร้างรายชื่อการจัดอันดับสำเร็จอมตะด้วยข้อมูลข่าวสารทั้งมวลที่พวกเราได้สะสมมาแล้ว มีเพียงรายนามของอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบที่กำลังจะเข้าสู่โลกใบเล็กหยินหยางจึงจะอยู่ในการจัดอันดับ พวกเจ้าจะเข้าใจได้ในทันทีเมื่อได้เห็นรายชื่อ ถ้าพวกเจ้าคิดที่จะวางเดิมพัน พวกเจ้าสามารถกระทำได้โดยง่ายดาย โดยการกระทำผ่านการจัดอันดับสำเร็จอมตะและการวางเดิมพันทั้งหมดจะดำเนินไปจนกว่าจะถึงก่อนเที่ยงคืน รายชื่อการจัดอันดับสำเร็จอมตะ อันดับที่หนึ่งหลิงชิงโปศิษย์หลักอันดับหนึ่งของนิกายจีเชิงแห่งมหาอำนาจระบบเต๋า เขาเป็นที่ทราบกันดีในฐานะหนึ่งในเจ็ดผู้มีชื่อเสียงแห่งฟ้าดิน เขาได้บรรลุระดับเทพสวรรค์ขั้นสูงสุดและขั้นต้นของขอบเขตเต๋า อัตราต่อรองสำหรับความสำเร็จหรือล้มเหลวในการสำเร็จขอบเขตอมตะของเขาก็คือ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสอง อันดับที่สองฮวาเจี้ยนเต๋าศิษย์หลักของนิกายอวตารแห่งมหาอำนาจระบบเต๋า ความแข็งแกร่งของเขายังไม่ปรากฏ แต่เขาได้ต่อกรกับอูฮุ่ยเชิงหนึ่งในเจ็ดผู้มีชื่อเสียงแห่งฟ้าดินครั้งหนึ่ง ด้วยการจบลงกันที่เสมอกัน อันดับที่สามชิวชิงเหลียนศิษย์หลักของนิกายเซียนหลวงตาแห่งมหาอำนาจระบบเต๋า อันดับที่สี่ติงเทียนฉีศิษย์หลักแห่งราชันอมตะโลกใต้ อันดับที่ห้าหลัวเหยียน เฮ้อ การจัดอันดับสำเร็จอมตะช่างไร้สาระยิ่งนัก ทำไมหลิงชิงโปและฮวาเจี้ยนเต๋าถึงมีอันดับเหนือกว่าข้ากันล่ะ ข้าเชื่อว่าการจัดอันดับสำเร็จอมตะครั้งนี้ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าใดนัก การจัดอันดับสำเร็จอมตะในครั้งนี้ห่วยแตกสิ้นดี ด้วยความแข็งแกร่งของเขาทำไมพี่ชินหนานถึงอยู่ในอันดับที่ห้าสิบสามกันล่ะ เป็นเรื่องที่ผิดด้วยเหรอที่เขาจะรั้งอันดับที่ห้าสิบสามนะ ถ้าไม่ใช่เพราะระดับพลังวรยุทธ์ของเขาแล้ว เขาควรจะจบลงที่อันดับสุดท้ายมากกว่า เมิ่งเกี่ยวกง ขอต้อนรับนายน้อย